ทุกคนค่ะแบมก็มีโอกาสค่ะได้ไปลงพื้นที่นะคะทำงานในทัวร์นาเมนต์วอลเลย์บอลซีวีลีกสนามที่ 2 ที่โคราชมาค่ะ และเรื่องราวที่จะนำมาเล่านะคะ ก็เป็นควันหลงค่ะของรายการวอลเลย์บอลซีวีลีก 2024 สนามที่ 2 ซึ่งก็คือเรื่องราวของลิเบโร่ที่ทุกคนรอคอย ฉายาของเธอคือโคจิมะเมืองไทย เป็นดาวรุ่งที่น่าประทับใจขนาดนี้นะคะ วันนี้เราก็มีประวัติของน้องมาฝากทุกคนกันด้วยค่ะ น้องอิ๊งณิชากรวันศุกร์จอมขุดวัย 18 ปีค่ะ และเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ ติดตามในคลิปนี้ค่ะ แบมจะเล่าให้ฟัง สวัสดีค่ะ Sport Insider วันนี้นะคะ อยู่กับแบมธิดากรค่ะ และเรื่องราวที่จะนำมาเล่านะคะ ก็เป็นควันหลงค่ะของรายการวอลเลย์บอลซีวีลีก 2024 สนามที่ 2 ซึ่งก็คือเรื่องราวของลิเบโร่ที่ทุกคนรอคอย ฉายาของเธอคือโคจิมะเมืองไทย น้องอิ๊งณิชากรวันศุกร์จอมขุดวัย 18 ปีค่ะ และเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ ติดตามในคลิปนี้ค่ะ แบมจะเล่าให้ฟัง ทุกคนค่ะแบมก็มีโอกาสค่ะได้ไปลงพื้นที่นะคะทำงานในทัวร์นาเมนต์วอลเลย์บอลซีวีลีกสนามที่ 2 ที่โคราชมาค่ะ ซึ่งก่อนไปนะคะก็ดู line up ค่ะว่าจะมีใครมาในสนามนี้บ้าง ซึ่ง line up เนี่ยของสนาม 2 ก็ไม่ได้ต่างจากสนามแรกมากนักนะคะ ซึ่งก็มีการเสริมทัพค่ะของวิภาวีสีทอง ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่หลายๆคนนะคะ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเนี่ยรอคอยที่จะได้เห็นเธอลงสนามค่ะ แต่ที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นนะคะ ก็คือรายชื่อของลิเบโร่ค่ะ แต่เดิมเป็นแป้นปิยนุชแป้นน้อยกับแบมจิดาภาหัวหนองค่ะ แต่สนามที่ 2 นี้นะคะ ก็มีรายชื่อของน้องอิ๊งณิชากรวันศุกร์เข้ามาแทนค่ะ โดยพี่แป้นก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่น้องอิ๊งเนี่ยจะสลับกับแบมค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยลิเบโร่ไทยในยุคปัจจุบันนะคะ ก็จะมีหลักๆอยู่ 3 คนค่ะ ได้แก่แป้นปิยนุชแป้นน้อย เอสุภัตตาไพโรจน์และอีกหนึ่งดาวรุ่งแบมจิดาภาหัวหนองค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยก็มีอีกหนึ่งดาวรุ่งน้องใหม่ค่ะ น้องอิ๊งณิชากรวันศุกร์ซึ่งก็จะมาเป็นอีกหนึ่งกำลังหลักให้กับทีมชาติไทยในอนาคตค่ะ น้องอิ๊งเนี่ยเธอก็เป็นที่จับตามากๆนะคะ ด้วยฉายาโคจิมะเมืองไทย การที่เธอเนี่ยเล่นด้วยสไตล์สาวญี่ปุ่นค่ะ พุ่งรับเร็วแล้วก็บินเก่งมากค่ะ แบมเนี่ยก็มีโอกาสค่ะได้ไปเห็นฟอร์มของน้องมากับตาแล้วค่ะที่สนามโคราช ซึ่งก็ถือว่าสมฉายาจริงๆนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยพุ่งรับสุดตัวตลอดนะคะ ขาไม่ตายแล้วก็ยืนตำแหน่งดีมากๆ การทำงานร่วมกับทีมเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆนะคะสำหรับครั้งแรกของน้อง และน้องเนี่ยก็ตัวติดกับพี่แป้นตลอดเลยนะคะ ส่วนพี่ๆในทีมเนี่ยก็คอยให้คำแนะนำน้องตลอด ส่วนตอนลงสนามเนี่ยน้องก็ดูลงสนามด้วยความมั่นใจไม่กลัวเลยค่ะ แม้ว่าคู่ต่อสู้นะคะ ก็จะเป็นรุ่นใหญ่ในอาเซียน แต่น้องเนี่ยก็รับลูกตบแรงๆได้แบบไม่กลัวเลยค่ะ ซึ่งความแรงของลูกเนี่ยนะคะ ก็แน่นอนค่ะว่าน่าจะต้องแรงกว่ารุ่น U20 ที่น้องเล่นอยู่ค่ะ เป็นดาวรุ่งที่น่าประทับใจขนาดนี้นะคะ วันนี้เราก็มีประวัติของน้องมาฝากทุกคนกันด้วยค่ะ น้องอิ๊งณิชากรวันศุกร์ฉายาของเธอนะคะ ก็คือตี้น้อยค่ะ เป็นชื่อที่เพื่อนๆเรียกกันนะคะ ปัจจุบันเธออายุ 18 ปีค่ะ เป็นคนอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อ 5 ปีก่อนนะคะ ก็มีคลิปน้องค่ะ สมัยเล่นให้กับโรงเรียนวัดห้วยสุวรรณวนาราม ตอนนั้นเนี่ยน้องก็เล่นแบบมี passion มากค่ะ มุ่งมั่นกับทุกลูกนะคะ แล้วก็ footwork ดีเลย น้องก็โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นค่ะ ก่อนที่จะย้ายมาที่โรงเรียนเทศบาล 3 วัดชัยนวาจนถึงปัจจุบันค่ะ ซึ่งก็เป็นโรงเรียนเดียวกับที่บุ๋มบิ๋มชัชชุออนเคยเรียนนะคะ น้องได้ให้สัมภาษณ์นะคะว่าสมัยประถมเนี่ยก็เคยเล่นตำแหน่งอื่นมาก่อน เป็นตัวฟรีค่ะที่เคยเล่นหัวเสานะคะ แล้วก็มาช่วยเพื่อนลิเบโร่เนี่ยรับบอล สุดท้ายก็จบที่ตำแหน่งลิเบโร่ตัวรับอิสระค่ะ ด้วยส่วนสูง 157 เซนติเมตร ซึ่งก็คล่องตัวมากๆนะคะ เหมาะกับน้องมากๆเลยในตำแหน่งนี้ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ น้องอิงเธอก็เป็นลิเบโร่กำลังหลักให้กับทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย U20 ค่ะ ซึ่งก็โชว์ฟอร์มโดดเด่นนะคะ ในรายการ VTV Cup ที่ประเทศเวียดนาม เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งผลงานของน้องนะคะ ก็ทำเอาประทับใจแฟนลูกยางชาวไทยเอามากๆเลย ประกอบกับหน้าตานะคะ ที่จิ้มลิ้มตัวเล็กน่ารักคล้ายสาวญี่ปุ่นค่ะ แฟนๆนะคะก็เลยตั้งฉายาให้เธอค่ะว่าโคจิมะเมืองไทย ซึ่งก็มาจากมานามิโคจิมะค่ะ ลิเบโร่ระดับเอเชียชาวญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ฟอร์มโดดเด่นแบบนี้นะคะ ก็ทำเอาเข้าตาทีมโลมาสีชมพู สโมสรสุพีมทิพยชลบุรีอีเทค จับเซ็นสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา โดยน้องนะคะจะใช้หมายเลข 22 ค่ะ และก็ได้มีโอกาสนะคะเข้าร่วมรายการวอลเลย์บอลซีเล็กประชาชนกหญิงชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี 2567 ค่ะ เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาที่จังหวัดศรีสะเกษจากนั้นนะคะ โอกาสก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ น้องอิงนะคะถูกเรียกตัวติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ค่ะ ลุยศึกซีวีลีก 2024 สนามที่ 2 ที่จังหวัดโคราช แจ้งเกิดแบบเต็มตัวนะคะ ต่อหน้าแฟนลูกยางชาวไทยค่ะ ในนัดแรกนะคะที่เจอกับฟิลิปปินส์นั่นเองค่ะ หลังจากเดบิวต์นัดแรกนะคะ น้องก็ให้สัมภาษณ์ค่ะว่าการที่ขึ้นชุดใหญ่ครั้งแรกเนี่ยก็มีเกรงๆอยู่บ้างนะคะ แต่พี่ๆเนี่ยก็ช่วยให้คำแนะนำค่ะ ซึ่งก็จบด้วยการประเดิมแชมป์ครั้งแรกนะคะกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ในรายการซีวีลีก 2024 ค่ะ ซึ่งรุ่นพี่ค่ะอย่างแนนทัดดาวกับชมพู่พรพันธ์เนี่ยเขาก็บอกนะคะว่าน้องใหม่ทั้งสองนะคะอย่างน้องอิงแล้วก็ไก่วิมลรัตน์เนี่ยก็มีความกระตือรือร้นทั้งคู่นะคะอยากเล่นกับพี่ๆค่ะส่วนพี่ๆเนี่ยก็วางใจนะคะอาจจะให้น้องๆเนี่ยลงเป็นตัวจริงเลยก็ได้ค่ะส่วนน้องเนี่ยก็มีการรับฟังคำแนะนำของรุ่นพี่เป็นอย่างดีซีวีลีกสนามที่ 2 นี้นะคะก็ไม่ง่ายเลยค่ะเพราะว่าแต่ละทีมนะคะก็มีการพัฒนาจากสนามแรกค่ะอย่างอินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์นะคะก็เกือบได้เซตจากทีมชาติไทยค่ะทำให้รูปเกมนะคะกดดันขึ้นค่ะแต่น้องอิงเนี่ยเธอก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างประทับใจแฟนลูกยางชาวไทยนะคะทั้งในสนามแล้วก็ทางบ้านเลยค่ะแล้วน้องเนี่ยก็มี DNA สาวไทยค่ะเล่นด้วยความสุขยิ้มแย้มกล้าพูดนะคะในช่วงที่ให้สัมภาษณ์เองเนี่ยน้องก็ไม่ตายไมค์ค่ะตอบทุกคำถามด้วยความมั่นใจนะคะส่วนนอกสนามเนี่ยก็เป็นน้องเล็กของพี่ๆค่ะในช่วงรับรางวัลเองเนี่ยก็มีจังหวะนะคะที่น้องเนี่ยพูดคุยกับพี่ๆนักกีฬาจากฟิลิปปินส์ด้วยค่ะด้วยความที่ประทับใจฟอร์มของน้องอิงเอามากๆนะคะแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเนี่ยก็จับตาค่ะอยากจะเห็นน้องลงเล่นใน VNL ปีหน้าค่ะแต่ระหว่างนี้นะคะก็คงต้องติดตามน้องใน volleyballthailand ลีกฤดูกาลนี้กับสุพีมทิพยชลบุรี อีเทคไปก่อนนะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวของน้องอิ๊งณิชากรวันศุกร์ ลิเบโร่ดาวรุ่งที่น่าจับตาอยู่ในขณะนี้แฟนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างฝากคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะคะสำหรับวันนี้เวลาของ Sport Insider หมดลงแล้วไว้พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนนะคะ